บาเยิร์นมิวนิกพร้อมเปิดศึกเต็มกำลังเพื่อคว้าตัววิกตอร์ โยเคเรสมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยมีคู่แข่งสำคัญคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมดังจากพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมแกร่งในแนวรุก โดยมีวิกตอร์ โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนได้ถูกวางตัวเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งครับความหวังของรูเบน อโมริมอาจจบด้วยความผิดหวัง หลังจากมีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมเดินหน้าดึงตัวโยเคเรสมาร่วมทีมเช่นกัน โดยฝั่งบาเยิร์นครับได้เริ่มเจรจากับตัวแทนของวิกตอร์ โยเคเรสแล้ว โดยทีมเสือใต้มีความพร้อมที่จะทุ่มจ่ายค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าดาวยิงรายนี้มาร่วมทีม แม้ว่าอโมริมจะมีความสัมพันธ์อันดีกับโยเคเรสครับหลังจากเคยร่วมงานกันในลีกโปรตุเกส และมีข่าวว่าอโมริมก็พยายามโน้มน้าวตัวนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ให้พิจารณาย้ายมาเล่นให้กับทีมปีศาจแดง แต่ล่าสุดครับดูเหมือนว่าโยเคเรสยังไม่มีทีท่าสนใจที่จะย้ายทีม โดยโยเคเรสครับตกเป็นข่าวให้ความสำคัญกับการย้ายไปเล่นในสโมสร ที่สามารถการันตีการลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งนั่นทำให้บาเยิร์นมิวนิกอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเหนือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยต้องดิ้นรนอย่างเต็มที่เพื่อไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในโซนพื้นที่ยุโรป และโอกาสเดียวที่พวกเขาจะได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า คือการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก